เอสเธอร์ปัดเคนขอแต่งงานแค่ก้มผูกเชือกรองเท้าให้ลั่นรักจริงรอนิดนึง นางเอกสาวเอสเธอร์ สุปรีย์ลีลาครับมาร่วมงานแถลงข่าวเปิดตัวรายการรายการหนึ่งครับในฐานะพิธีกรรายการ พร้อมให้สัมภาษณ์ความรู้สึกถึงบทบาทใหม่มาดของพิธีกรครั้งแรก รวมถึงอัปเดตหลังเพิ่งกลับมาจากทริปเที่ยวเกาหลีกับพระเอกหนุ่มอย่างเคนภูภูมิแฟนหนุ่มครับก่อนเล่าช็อตเด็ดครับที่ฝ่ายชายก้มผูกเชือกรองเท้าให้ คนแห่เข้ามาแซวว่าหวานมาก ผู้สื่อข่าวครับได้โอกาสถามว่าเปลี่ยนจากงานแสดงมาเป็นพิธีกรแล้วต้องลดงานแสดงลงไหม ไม่ค่ะพอดีช่วงนี้หนูเพิ่งปิดกล้องไปแล้วก็รอเปิดกล้องของช่องวันตอนนี้กำลังเตรียมงานอยู่ค่ะคิดว่าพฤษภาคมน่าจะได้เริ่มก็เลยยังมีช่วงว่างที่นานพอสมควรก็เลยมาลองทำดูค่ะแต่งานแสดงก็ยังรับเหมือนเดิมค่ะ ช่วงสงกรานต์ได้ไปเกาหลีมาด้วย ใช่ค่ะก็สนุกค่ะอากาศเย็นสบายถามว่าทริปนี้หวานไหมก็เรื่อยๆค่ะกับหนุ่มเคนภูภูมิเป็นยังไงบ้างเห็นคนแซวเยอะเรื่องที่เคนผูกเชือกรองเท้าให้ ดีค่ะคือพอดีเชือกรองเท้าหลุดพี่เขาเลยผูกให้ค่ะ นึกว่าเป็นช็อตคุกเข่าขอแต่งงาน ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะเชือกรองเท้าหลุดเลยก้มลงไปผูกให้ ผู้สื่อข่าวครับถามว่าถ้าเขาขอเราพร้อมหรือยัง อุ้ยหนูขอทำงานก่อนนะคะยังไม่ได้คิดเลยค่ะยังไม่พร้อมเพราะเพิ่งยี่สิบห้าเอง คนมาคอมเมนต์ว่าหวานมากช็อตนั้น ก็ขอมีบ้างนิดนึงถามว่าตอนนั้นตกใจไหมที่เขาก้มผูกเชือกรองเท้าให้คือปกตินะคะถ้าเชือกรองเท้าหลุดก็ผูกให้ เคนเขา take care ดูแลเราหวานแบบนี้ตลอดไหม มีบ้างค่ะถามว่าเราเขินไหมเวลาเขาทำให้แบบนี้ คือถ้าช่วงแรกๆเขินค่ะแต่นี่เข้าปีที่สี่แล้วก็น่ารักดีผูกให้ก็ดีค่ะเขาทำอะไรหวานๆแบบนี้สม่ำเสมอไหม ก็ปกติตามโอกาสค่ะแต่สามปีที่ผ่านมาก็ยังเหมือนเดิมค่ะผู้สื่อข่าวครับถามต่อเลยว่าเราไม่เห็นลงรูปหวานๆบ้างเลยเอสเธอร์บอกว่าเพราะว่าหนูไม่มีรูปลงอินสตาแกรมหนูเลยค่อยๆทยอยลงแต่จะมีไหมต้องติดตามค่ะแต่มีถ่ายรูปเก็บเอาไว้ค่ะ ยังมีอะไรต้องปรับจูนกันอีกไหมก็มีเป็นเรื่องนิสัยเล็กๆน้อยๆค่ะแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ทริปนี้มีซื้ออะไรเป็นพิเศษไหม ไม่มีนะคะเป็นทริปเที่ยวพักผ่อนมากกว่าเพราะว่ากลับมาก็เริ่มทำงานแบบจริงจังแล้วเราก็จะไม่ค่อยได้ไปเที่ยวกันสักเท่าไหร่ ผู้สื่อข่าวครับถามว่าเราเองก็อายุยี่สิบห้าแล้วเคนก็อายุมากขึ้นเริ่มคิดถึงอนาคตกันบ้างหรือยังเอสเธอร์บอกว่าไม่ได้คิดขนาดนั้นค่ะแต่ทุกวันนี้เรายังมีอะไรที่ต้องโฟกัสเยอะในเรื่องของงานเราก็อาจจะโฟกัสเรื่องงานเป็นพิเศษแต่ถามว่าคิดไหมก็มีคิดบ้างคิดเล่นๆว่าสามสิบแล้วจะทำยังไงแต่คิดว่ายังอีกนานค่ะสักเลขสามค่อยว่ากันแต่อันนี้หนูคิดในใจคนเดียวนะ ถ้าเขาไม่อยากรอเรานานขนาดนั้นล่ะไม่ได้ค่ะขอหาตังก่อนนะคะเอสเธอร์โทรหัวเราะครับแล้วบอกว่าถ้ารักกันจริงก็รอสักนิดนึงนะคะ เป็นบทสัมภาษณ์ล่าสุดของนางเอกสาวคนนี้ครับเอสเธอร์ สุปรีย์ลีลาครับที่ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ